คิดกับกันที่60 มันกำลังเสียตังค์มาเดียว เหลือ20 มันตามมาเดียวเลย ตามมาตามมา
ปี้ไอ้มันนกนามสกุลอินแก้ว ได้ยินน้องแล้วมากะเต๊อะน้อง มาผ่อตึงแม่ตึงป้อ มาผ่อปี้น้องตึงหมู่
ครูบา
แต่กาตานไปหาตังป้ออุ๊ยทา แม่อุ๊ยดี จะเป๋นแม่วัง
โป่งกะลีมีงานวัดงานวา ม่วนจะหันหน้าต๋า ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย
เติมหาแต่กำใก้ปี๋ใหม่อะก้อย
เป๋นลูกก็เป๋นหลานนะ ป้ออ้วนลุยลุย แล้วป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยก็จากไปแล้วเนาะ ลูกหลานนะก็ยังกึ๊ดหา กิ๋นตาไปหาบ่ขาดแต๊เนาะ นอละก็เจ้าแม่นอน นางสาวสมพร จันตะแหมเนาะ ขอหื้อได้มาฮับกุศลผลบุญตวยเน่อนะครับ ตึงแม่อุ๊ยทา ตึงแม่อุ๊ยดี โพดละแผ่วป้อนะ นึ่งนะ อุทิศกุศลไปผาย ขอหื้อยิ่งได้ฮับของตานทุกท่าน แถมต้องรับแขกห้องโถงเจ้าภาพมาร่วมกั๋น งบประมาณบริจาค 70,000
กิ๋นตานงานบุญบ่ใค่ขัดศรัทธา ต๋ายละวัดละวา ต๋ายละปี้ละน้อง
ได้บุญกุศลด้วยกั๋นหมดนะ ผู้ล่วงลับจากไป
ได้หันตะวันใหญ่ละอ่อน อะหยังมาอ้อมหัวอกหัวใจ๋ เกิดฮอดสมัยแต่ก่อน กิ๋นตานงานบุญแม่อุ๊ยก็ยังฟัง เฮ้ย แม่นายป้อนานมาต๋ายละหลานละลูก ป้อหลานนึ่งนะ
กุญแจไทยถูกหายชายและหญิง
นอสอเจ้าสมพร จันตะแถมคนน้อยเจ้าไปอยู่ตังใด ก็นำเข้าเป๋นลูกเป๋นเต้าได้ตานผู้ยัง แต่กาก็จะมาแอ่วในวัดในวา ตี้ในศาลาเกยนั่งแต่ก่อน
มีก๋านมีงานจ้วยกั๋นเป๋นแหลม เจ้าภาพโต๊ะฮับแขกก็มีหลาย มา ต่อไปเฮาจะห้ามเจ้าภาพโต๊ะฮับแขก ก๋านนั้นก็จ้วยกั๋นหลายลำ มาคุณป้อจำเตียนแม่บัวน้ำนั้นหนอ เป๋นตึงนะเจ้าภาพห้องโถง เจ้าภาพแผวโต๊ะพุ้นลอ นอแล้วก็เจ้าแม่กำป้อจำเตียนแม่บัวน้ำร่วมเป๋นเจ้าภาพ
โอ้ เป๋นโต๊ะฮับแขก
960,000 บาท
ตึงพ่อคำปันและคุณแม่จันดีนะสกุลจันตาไอจะบอกนะเจ้าว่าพ่อหลวงอำนวยแม่หลวงวิภาแถมเล่า อุปละนาสกุลของท่าน แถม พ่อพัดแม่จันทิพย์เหมือนกันนามสกุลอินแก้วร่วมกันตึงบักขาด
เข้าข้างบ้านแล้วได้ยินที่เปิ้นกินไอติมปากันนั่งยิ้ม
วันนี้เพิ่นอิ่มอกอิ่มใจ
กำลังหน้าตาจิ้มลิ้มกินไอติมนั่งยิ้มยับงานฉลอง ก็คนมาร่วมเป็นเจ้าภาพเน็ตก็ได้ฝากถวายเงินถวายทอง เฮ้ยแม่น้องจัดงานฉลองตามไปหาแม่
เจ้าภาพโต๊ะฮับแขกมีเพียงพ่อเลี้ยงอนุรักษ์นะครับแม่เลี้ยงกัญญารัตน์ล้ำเลิศ
เจ้าภาพที่ได้จัดแจง ได้จัดงานก็จะ มีแถวบนโต๊ะกินข้าว ท่านเจ้าจะได้มานั่ง บรรยายเป็นเจ้าภาพปั้นซักไม่ลายตึงยิงตึงยายมาเชื่อโต๊ะรับแขก
โต๊ะรับแขกตั้งอยู่ตั้งในและพร้อมอกพร้อมใจเป็นเจ้าภาพครั้งนี้
ไอ้คนเมืองนี่ยังได้ชักลายเลยประเด็นเนี่ยมันจะห้ามอย่างสูเนี่ย
พวกเลี้ยงอนุรักษ์แถมนี้และแม่เลี้ยงกัญญารัตน์ล้ำเลิศนั่นนอ ได้ถวายตานไปหน้าตึงลงตึงป้าพ่อแม่ก็แถมนอ ต่อละกะเจ้าแม่กำพร้อมจะถวายตานไว้ไปหน้านั่นนอ ขอบคุณเนอเจ้าภาพโต๊ะรับแขก เพราะว่ากุฏิมีสองชั้น เมืองขวัญอาจจะบอกนาเจ้าละระบบไฟฟ้าชั้นสองแห่งเรา น้องน้องน้องเอาใจช่วยกัน แถม สร้างละกุฏิหนึ่งหลังพี่น้องอาวงวานร่วมเป็นเจ้าภาพ
ต้องเขียนเข้ารับแขกแบกเป็นแผนกรับเป็นเจ้าภาพเก่า
ระบบไฟฟ้าชั้นสองใครจะเป็นเจ้าภาพ
ระบบไฟฟ้าชั้นสองนอนเจ้า ผู้เขาเจ้าภาพมีหลายพ่อวินัยแม่จันสม อันนี้บ่จะอยู่บ่ได้ เฮ้ย แม่นุชละมนุษย์นามสกุลของเปิ้นอ๋อนามสกุลเนี่ยงามไม่พอได้รักมนุษย์ รักมนุษย์อันนี้คือนามสกุลเปิ้นเป็นคนใจบุญของตึงลูกตึงเต้าขอมีของมาบุญต้นเต้า แม่เจ้ามาล่วงเป็นเจ้าภาพ นอนนายขอขอบคุณตึงหญิงตึงชายดีก็จะหลายเพื่ออายนำต่อ
คุณพ่อวินัยและคุณแม่จันทมลูกหลานหลายคนช่วยกันไฟฟ้า ระบบไฟฟ้า
ไฟฟ้าชั้นสองเนาะ
อาจารย์พรตะวันพัวพันพัฒนา พร้อมครอบครัวเป็นเจ้าภาพร่วมกัน มีแถวอาจารย์รัชนีพรรักมนุษย์นามสกุลจันงาม กำนะพระเจ้าแม่กำด็อกเตอร์สมคิดท่านได้มาช่วยอาจารย์ด็อกเตอร์สมคิดนะครับ พบแถวด็อกเตอร์นภีพร นามสกุลนะเปิ้นว่าซอยน้ำ ช่วยละมาจูช่วยคำคุณอัศวินรักมนุษย์แห่งนอ แม่ พร้อมกันนะดึงลูกดึงหลานก็วินัยไม่จันสูงได้ช่วย
อาจารย์ดาวสมคิดเหมือนกัน นักอี ซอยนา
ครับอาจารย์ด็อกเตอร์ นะครับ ก็จะอุทิศไปที่ไทยนะ
คนอัศวินแห่งคนนั้นนั้นรักมนุษย์อันนี้คือนามสกุล พร้อมตึงลูกตึงเต้า จะได้มากันทำบุญ เอ่ยแม่นนนึกถึงความคุณไปถึงพ่อแม่ อุทิศไปหาพ่ออุ้ยนางติ๊บแม่อุ้ยสา นาที่เจ้า ป้าคำอ่อนแดงเล่า ปะตะนาสกุลไอเป็น นายรู้ลวดจะตามไปหาน้องหนูรักมนุษย์มันละองค์ส่วนใหญ่
ได้ครับของกินของตานจากลูกจากหลานวัน เจ้า ป้ออุ้ยนานติดว่าเอ พร้อมและดึงแม่อุ้ยสาบ ผมละแผ่ป้าคำอ่อนอุปละนามสกุลนั้นกา นาละกะเจ้าแม่นูพดแผ่วน้องหนูฮือผลบุญจุกจอดน้องหนูรักมนุษย์
ก็เลี้ยงฉันเหาะ
ญาติมิตรปี้น้องอุทิศผลบุญไปหา อุทิศไปหาผู้ล่วงลับเนาะเจ้า เจ้าภาพระบบไฟฟ้าแต่เล่า จั้นสองได้เอาบุญมาเผื่อ บางพ่องก็ได้ทำกิ๋นต๋ายเป๋นความห่วงอาลัยจากปี้น้องทุกท่าน
ยามเมื่อมีเงินลูกนั่งทำบุญ ลูกใหญ่ทำบุญไปหาป้อ
ป้ออุ๊ยนันติ๊ก แม่อุ๊ยสา ป้ากำพร น้องหนูเน่อ ได้ฮับบุญกุศลไปเน่อ
ยามเมื่อเป๋นคนเลี้ยงผจญตุ้ย ป้อได้สุยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน มีเงินมีนามีไฮ่ เออ ก็แผวสตางค์เฮย แม่กำมีอะหยังก็หื้อแผวลง บ่าเดี่ยวได้เป๋นเจ้าภาพกุฏิ บ่ใจ้โอภิปี้แก้วน้องแก้ว ป้อเจ้าได้ต๋ายไปแล้ว ก็เจิญมาแอ่วผ่อกุฏิใหม่ นอนได้เจ้าภาพเปิ้นซ้ำมีหลาย ด้านนอกด้านในทุกอย่างมีเจ้าภาพ
คนละอย่างฮับคนละอันนะ พร้อมใจ๋กั๋นละเอาจ๋นเสร็จ โอ้ แท้เอาจ๋นสำเร็จ เจ้าภาพหลายหลายฝ่าย
เจ้า
ระบบไฟฟ้าก็ห้ามไปแล้ว ว่าจะตวยน้องแก้ว เฮาจะเข้ามาด้วยกั๋นนะ บ่าเดี่ยวเป๋นตี้แน่นตี้หนัว เจ้าภาพห้องครัว เฮาจะห้ามหันยามวัน
มีห้องครัวเนาะ
วันละก็เจ้าแม่นัว เจ้าภาพห้องครัวจื้ออะหยัง อ้ายจะบอก อ๋อ ห้ามจ๋นหมดเนาะวันนี้
ห้องครัวกุฏินี่นะ
ครับ
ใผเจ้า